สวัสดีครับ พบกันนะครับกับ Mister Jodoi Channel นะครับ ผมอาจารย์ดอยเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง Mail Server นะครับตัว Mail Server ก็ทุกคนก็คงจะใช้อีเมลกันอยู่ทุกวันนะครับ ทีนี้ผมจะอิงข้อมูลจากตัววิกิตัวนี้กันนะครับนะครับ ก็ list ของ Mail Server นะครับ Mail Server คือเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นการเกี่ยวกับอีเมลนะครับ ทีนี้ผมจะแยกอีเมลเนี่ยทุกคนต้องรู้ว่ามันแยกเป็นสองส่วนนั่นคืออีเมลขาส่งเมลกับขารับเมลนะครับนะครับ ก็เดี๋ยวดูข้อมูลตรงนี้อีกทีหนึ่งอ่ะผมจะวาดเพื่อทุกคนได้เห็นภาพนะครับ นิดนึงนะครับนะครับอืมเราจะพูดถึงตัว Mail Server กันนิดนึงนะครับ Mail Server นะครับนะครับ ที่เราบอกว่าส่งอีเมลครับ electronic mail นั่นเองนะครับนะครับ จริงๆมันแยกเป็นนะครับเมลขาส่งนะครับ เมลขาส่งนะครับกับสองเมลขารับนะครับนะครับถ้าง่ายๆมันจะต้องมีเซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์เป็น mail server ตัวเมลขาส่งเนี่ยจะเป็น เอส เอ็ม ที พี Server นะครับส่วนเมลขารับเนี่ยจะมี POP นะครับ กับ ไอ แมป นะครับอ่าดูดูตามนี้กันนะ ตามวิกินะครับนี่นะครับ เอส เอ็ม ที พี นะครับ ซึ่ง เอส เอ็ม ที พี ก็ที่ตัวที่นิยมนะครับ ตามนี้เลยนะครับ จะมี SendMail Microsoft Exchange Postfix นะครับอ่าผมก็ทำให้ตรงนี้นะครับ โอเค ตัวที่เราจะคุ้นเคยส่วนเมลขารับ POP แต่ ไอ แมป เนี่ยที่ผมจะคุ้นเคยก็ตัว Vcot นะครับ ตัว Postfix SendMail Postfix เนี่ยเป็นขาส่งเมลนะครับ ที่นอกจากนี้มีพวก mail filtering อะไรพวกนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมวาดประกอบนิดนึง ปกติเนี่ยถ้าเรามี network ของเราเองนะครับ เป็นสวิตช์นะ เป็น พี ซี ใช่ไหมครับ พี ซี นะครับนะครับ เราจะต่อไปข้างนอกเป็นเราเตอร์นะครับ นี่เป็นเราเตอร์ออกข้างนอก นี่เป็น gateway ให้ทุกคนนะครับ แล้วก็นี่อินเทอร์เน็ตนะครับอินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตก็มีเซิร์ฟเวอร์เยอะไปหมดนะครับเซิร์ฟเวอร์อินเทอร์เน็ตเยอะแยะรวมถึงพวก mail server ด้วยโอเคไหมครับ อันนี้จะเป็นออฟฟิศเพื่อนนะครับออฟฟิศลูกค้าแล้วแต่นะครับ พอพูดถึงตัวเมลเนี่ย mail server ที่ผมบอก เราจะมีเมลของเราเองก็ได้นะครับ เป็น mail server นะครับแต่ทั้งขาส่งขารับก็ได้ แต่เบื้องต้นต้องมี domain name ก่อน domain name นะครับ คือต้องไปจดมาก่อนว่า domain name คืออะไร เพราะต้องใส่เป็น at sign ใช่ครับ เป็นชื่อเราแล้วก็ at sign นะครับ domain อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ .com เป็นต้น เช่น jodoi dot com ใช่ไหมครับ คือต้องมีที่ประกอบกันด้วยคือมี ดี เอ็น เอส ที่ต้องมี แล้วก็มี mail server อันนี้ไม่ถึงของจริงนะ แต่ถ้าเป็นแค่ internal เนี่ย internal ภายในไม่ต้องมี ดี เอ็น เอส ก็ได้เอาอิงเป็นชื่อเป็น ไอ พี address ใช่ไหมครับ ทีนี้ที่ผมจะบอกว่าเมลขาส่งเมลขารับเป็นยังไง เพื่อทุกคนเข้าใจมากขึ้น ผมจะใช้จำลองของตัว Packet Tracer กันเพื่อทุกคนเข้าใจเรื่องอีเมลนะครับนะครับมันต้องเซตเมลกันไหนบ้าง ในเบื้องต้นเนี่ยมันต้องมี mail server หนึ่งตัวต้องมี mail client นะครับ mail client อาจจะเป็นตัวอ่า Outlook ก็ได้นะครับ Microsoft Outlook นะครับ หรือว่าตัวของผมเนี่ยใช้ตัวนี้นะครับ ตัว Thunderbird ก็ได้นะนะครับ หรือไม่ก็ตัว Microsoft Outlook สองพันสิบ อะไรเนี่ยได้หมดนี่คือ Mail Client นะครับจำลองให้ดูนี่คือการเปิด Mail Client ขึ้นมานะครับวันนี้อาจจะมีเมลอะไรก็ว่าไปนะครับ รับเมลได้จะมี jodoi dot com กับเซลเนี่ยนะครับมีเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้ให้ดูเฉยๆคงไม่ให้ดูเมลนะนะครับอ้าวให้ทุกคนเข้าใจนะครับ ผมจะวาด Packet Tracer ขึ้นมาจำลองให้ดูเรื่องของระบบ Mail Server นะครับให้คุณเห็นภาพมากขึ้นนะ ผมก็จะเอาเซิร์ฟเวอร์มาตัวหนึ่งตัวนี้นะครับจำลองว่าเป็น mail server นะครับ mail server นะอ่าเพื่อให้เพื่อให้อันนี้เป็นเมลในอยู่ภายในแล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ แล้วก็เอาเซิร์ฟเวอร์สักตัวหนึ่งอาจจะเป็น ดี เอ็น เอส server นะครับ อีกตัวหนึ่ง อันนี้พูดภายในนะในทางปฏิบัติทุกคนอาจจะไปเช่า hosting หรือเช่าผู้บริการก็ได้นะครับ อันนั้นก็แล้วแต่ความต้องการ อันนี้ให้เป็นตัวเดี๋ยวขยายให้นะครับ จะได้เข้าใจนะครับ อันนี้เป็น ดี เอ็น เอส ถ้าใครไม่เข้าใจเรื่อง ดี เอ็น เอส นะครับ ไปดูวิดีโอผมที่ทำไว้นะครับเรื่อง ดี เอ็น เอส server นะครับ จะได้เข้าใจเบื้องต้นก่อนนิดนึง แล้วก็ผมจะจำลองเครื่อง client สองเครื่องส่งเมลหากันนะครับ โดยมีโดเมนโดเมนหนึ่งเป็นแค่โดเมนภายในนะส่งเมลหากันภายในนะครับ อาจจะมาแค่นี้แหละนะครับ อันนี้วันนี้เป็นโจทย์ผมนะ โจทย์ผมแบบง่ายๆนะครับ อ่าเอามาเริ่มต้นที่ต้องรู้คือเรื่องของ ไอ พี address ก่อนเลย คือเราจะส่งกันเนี่ยผ่าน network แน่นอนต้องมีเรื่องของ ไอ พี มาเกี่ยวข้อง ขอตามลำดับนะครับ ตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับ set ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งร้อยกันนะครับ เอาแบบง่ายๆนะนะครับ ยังไม่ต้องใส่ gateway นะครับ นะครับเอาง่ายๆว่าตัวนี้เป็นเบอร์จุดหนึ่งร้อยได้ทำตามกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นเบอร์สองร้อยกันนะครับ ได้ทำตามได้นะครับ เดี๋ยวเซตแป๊บเดียวก็เสร็จครับ ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้ให้เป็น ดี เอ็น เอส นะนะครับ ดี เอ็น เอส Server ตัว สองร้อย นะครับ เมลเป็นเบอร์ หนึ่งร้อย นะครับ ส่วนตัว Client ตัวนี้เอาเป็นเบอร์ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วกันเดี๋ยวง่ายๆนะครับ หนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นทดสอบเรื่อง Mail ดี เอ็น เอส ภายในเท่านั้นนะนะครับ ถ้าจะออกข้างนอกต้องมีการจดโดเมนจริงๆนะครับ อันนี้ครับทดสอบภายในก่อนมันได้เข้าใจ อันนี้เป็นเบอร์สอง เบอร์สองไปนะครับ มันจะติดต่อกันได้เนี่ยไงต้องมี ไอ พี address ก่อน ทุกคนก็ต้องไปดูวิดีโอ ไอ พี มาก่อน วิดีโอ ดี เอ็น เอส มาก่อนจะได้เข้าใจนะครับ อ่ามาเริ่มต้น เราทำในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับ เบื้องต้นที่ Mail Server เนี่ย ผมไปที่เมนู Service นะครับ ไปที่อีเมลนะครับ อีเมลมาสังเกตว่า เอส เอ็ม ที พี Service ป๊อป สาม Service เห็นไหมครับ ตามที่ผมบอกเลยว่ามันต้องมีสองส่วนนะครับ จะต้องมีเมลขาส่ง เอส เอ็ม ที พี Server กับเมลขารับตัว ป๊อป ไอ แมป เห็นไหมครับ อย่างที่ผมบอกเห็นไหม เพราะฉะนั้นผมกลับมาที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับ มาเช็คตรงส่วนของที่เป็นอีเมลนะครับ ตัวนี้เป็นส่วนอีเมลเซิร์ฟเวอร์นะ เอ็ม ที พี on แล้ว ป๊อป สาม on แล้ว เพราะฉะนั้นต้องมีโดเมนก่อนสมมติใช้เป็นโดเมน jodoi dot com นะครับ เซตไปนะครับ เราก็ต้องเซต user ขึ้นมาว่าเป็น jodoi หนึ่ง password หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาง่ายๆ กด add อีกสัก user หนึ่งนะครับ jodoi สอง password หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนี้ออกง่ายๆนะครับเอาว่าตรง mail server เนี่ย ยังไงแล้วแต่ต้องมี user password gen ไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนถ้าไปจด domain name เนี่ยต้องไป add user ขึ้นมาของแต่ละอีเมลขึ้นมาก่อนหรือแม้แต่ใครมี mail server ตัวเองนะครับ จะให้ user ส่งกันได้ ต้อง add ต้องมีโดเมนต้องมี user password ก่อน นี่คือส่วนของเซิร์ฟเวอร์โอเคไหมครับ ทีนี้ผมใช้ตัวนี้เป็น ดี เอ็น เอส นะครับ ดี เอ็น เอส ก็เหมือนกันนะ ไปเมนู Service นะครับ Server ก็ต้องมีการติ๊ก on ก่อนนะครับ ก็โดเมนเหมือนกัน jodoi dot com นะครับ เอาเป็นเมลกันนะเมล mail dot jodoi dot com เป็นเบอร์นี้ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งร้อยความหมายคือว่าถ้าใส่เป็น mail jodoi com เนี่ยนะครับ จริงๆต้องใช้เป็น mx นะแต่ตัวทีอันนี้ไม่มีไทย mx เอาแค่นี้ก็พอนะครับ ความหมายคือถ้า mail jodoi com เมื่อไหร่จะมาที่ ไอ พี นี้ทันทีนะครับ ดี เอ็น เอส เปิดแล้วเห็นไหมครับ เอาดูตัว client นะครับ client เนื่องจากว่าผมใส่ ดี เอ็น เอส ไปแล้วก็ใส่เข้าไป หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองร้อย นี่คือ ดี เอ็น เอส Server ตัวนี้โอเคไหมนะครับ นะครับ gateway ไม่ได้ใส่เพราะว่าไม่ได้ออก network ข้างนอก ตัวนี้ก็เหมือนกันใส่ ดี เอ็น เอส เพิ่ม หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองร้อย นี่คือ ดี เอ็น เอส นะครับอ่ามาดูการเซต อีเมล ผมใช้อีเมลเครื่องนี้นะครับ ตัวนี้เป็น user jodoi หนึ่ง at jodoi com นี่คือ user email ตัวนี้นะนะครับ ตัวนี้ ส่วนนี้จะเป็น jodoi สอง นี่ครับ ต้องการให้เครื่องนี้ส่งหาเครื่องนี้นะครับ ผมก็ไปที่เมนูอีเมลนะครับ ก็ตั้งแต่ at เลยครับ สมมติอันนี้ชื่อ ชื่อผมมิสเตอร์เกียงศักดิ์นามโคตรอันนี้ถ้าใครเคยเซตพวกอีเมล client ต่างๆนะครับ ที่ผมบอกจะเป็น Microsoft Outlook ก็ได้นะครับเป็นอะไร Thunderbird จะเป็นอะไรก็ได้ครับ เมื่อก่อนนี้จะเป็น Outlook Express นะครับอันนี้ก็เป็น jodoi หนึ่ง at jodoi com นะครับ ตัวนี้ incoming เนี่ย เราใส่เป็นตัวนี้ก็ได้ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด นะครับจุดหนึ่งจุดหนึ่งร้อย นี่คือเมลตัวนี้นะ ทั้งสองตัว แปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งร้อย อันนี้ผมทดสอบใส่เป็นตัว ไอ พี ส่วน user คือ jodoi หนึ่ง password หนึ่งสองสามสี่ห้าหก กด save เห็นไหมครับ อ่า ทดสอบส่งเมลหาตัวเองได้ไหมหนึ่งนะครับ at jodoi com นะครับ test mail หนึ่ง test หนึ่งนะครับ ลองส่งดูนะครับ receive ไหมโอเคไหมนะครับนะครับ อันนี้ส่งหาตัวเองอ่าผมลองแก้ config นะ mail jodoi com นะครับ mail jodoi com ลองดูว่าจะได้ไหม test mail สอง test สองครับ send receive โอเคมานะครับ มา ต่อไปผมจะทดสอบจากเครื่องนี้ส่งหาเครื่องนี้นะนะครับ เหมือนกันนะครับ ผมเซตเลยนี่เป็น user อันนี้เป็น user test เอาชื่ออันนี้ชื่อก่อน ชื่อ test Mister Test กันนะ จะได้คนละคนกัน Mister Test นะครับ Mister Test สองนี่เป็นแค่ชื่อเท่านั้น อีเมลจะเป็น jodoi สอง at jodoi com อันนี้อยากจะให้ทุกคนเห็นว่ามันมีต้องมี incoming กับ outgoing นะนะครับ อันนี้ก็เป็น mail jodoi com ทั้งคู่นะครับ mail jodoi com user เป็น jodoi สอง Password หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะโอเค save นะครับ receive ยังไม่มีนะครับโอเคนะครับ ผมจะทดสอบส่งเมลไปหา jodoi หนึ่ง at jodoi com subject test ห้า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 นะครับ hello Mister Jodoi นะครับ how are you นะครับ อ่ะ ลอง send ไป receive receive ส่งมานะครับลองดูนะครับ ตัวนี้นะครับ receive โอเคนะครับ มานะครับ อันนี้คือทดสอบจากเครื่องนี้มาหาเครื่องนี้เห็นไหมครับ โอเคมาแล้ว อ่ะ reply กลับไปนะครับต้อง reply กลับไปนะครับ Hello Hello ดูว่ามาไหมต้อง reply ทุกทีโอเคตรงนี้ Send โอเค Receive โอเคมาแล้ว <laughs> สำเร็จนะครับ อันนี้ reply มานะครับ Hello I'm fine โอเค ถือว่าสำเร็จนะครับ ก็ทดสอบใน Packet Tracer น่าจะเห็นภาพนะ เห็นไหมครับ ก็ต้องมี Mail Server ดี เอ็น เอส Server มาเกี่ยวข้องนะครับ อันนี้คือภายในนะครับ แต่ถ้าเป็นภายนอกเนี่ย เราต้องไปจดกับ ไอ เอส พี ก่อน จดกับ Hosting ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถส่งเมลเป็นทางการได้นี่เป็นแค่ภายในเป็น ไอ พี private ทั้งหมดเห็นไหมครับ ถ้าภายนอกเนี่ยมันต้อง map ระหว่าง Domain Name กับ ไอ พี address ด้วย โอเคนะครับ ก็วันนี้คงพอเข้าใจเรื่อง Mail Server นะครับ ต้องมี สอง ส่วนคือ Mail Server กับ Mail Client นะนะครับ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมต้องมีการ set configuration เนี่ยต้องเซตตรงนี้ด้วย incoming อันนี้จะใส่เป็น ไอ พี ก็ได้ ใส่เป็นอ่าเป็นโดเมนก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็คงได้ความรู้พอสมควร ไว้พบกันในวิดีโอตัวต่อไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ